ครับ สวัสดีครับหลวง เออ
เจริญพร
ครับเนาะมาขอสัมภาษณ์หน่อย เห็นหลวงได้ข่าวจะแบ่งปันประสบการณ์ใช่ไหมเกี่ยวกับสมาธิ อ๋อ
ใช่จะเล่าตั้งแต่เริ่มต้นใช้จนถึงครั้งสุดท้ายเลย
ได้ครับผมอ่ะเชิญเลยครับ
ก็หลวงก็ได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องเห็ดเมื่อปีที่แล้วนะมีเพื่อนมาแนะนำว่า เพื่อนที่เคยบวชด้วยกันเนี่ยนะเขาสึกไปก่อน
ครับ
แล้วเขาก็ได้ลองใช้เห็ด แล้วก็มาแนะนำว่า เขาเรียกหลวงครูบาครูบาเนี่ยลองเห็ดดู เห็ดเนี่ยมันใช้ได้เลยนะช่วยแบบปลดล็อก ความคิดอะไรหลายๆอย่าง แล้วมันก็ส่งมาให้เรา
อืม
เราก็ได้ศึกษาไปบางส่วนบ้างในอินเทอร์เน็ตว่ามันเป็นยังไง อะไรนั้นก็ เริ่มหาวิธีกิน กับผสมบทกับ ซีวิตแล้วกินเลย หลังจากนั้นไม่นาน กินไปช่วงประมาณ4 โมงเย็น ก็เริ่มมีอาการมาแล้วแรกๆก็คือภาพสวยอะไรก็ปกตินั่นแหละ ก็เหมือนกับที่ ทุกคนที่ใช้ก็คงจะรู้กันดีอาการเป็นยังไง
ครับ
ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากก็ รู้สึกว่า enjoy กับมันเป็นประสบการณ์ครั้งแรกเนาะ
ครับ
แล้วก็พยายามจะ เรียนรู้ไปกับมันว่า มันให้อะไรเราได้บ้าง
อืม
ทีนี้เราก็มันมองของทางศาสนาบ้าง
ครับ
หลังจากที่เรา enjoy กับมันมาแล้วใช่ไหม
ครับ
แล้วก็มาเริ่มนั่งสมาธิดู ว่าที่ว่าเขาว่าเนี่ยใช้เห็ดเนี่ยมันสงบ มันมีสมาธิอะไรอย่างที่เขาว่ากันนะ อันนี้เราก็มาลองในทางของเราบ้าง ต้องบอกก่อนนะว่าหลวงก็ศึกษาทางสมาธิเนี่ยก็คือบวชมาพักหนึ่งแล้วนะ 4-5 ปีเรื่องสมาธิก็ค่อนข้างจะรู้ลึกอยู่เหมือนกัน
ครับ
คราวนี้เราจะลองใช้ควบคู่กับเห็ดดู
อืม ครับเป็นเลย
มันก็น่าสนใจตรงนี้แหละ แรกๆที่นั่งไปเนี่ย มันก็ภาพมันก็เริ่มปรากฏ
คือ
ต่างๆนานาเลย
หลวงกินเสร็จก็นั่งเหมือนภาวนาเหรอครับ
นั่งใช่นั่งภาวนาพุทโธคือไม่ได้ฟังอะไรนะเทศเทิดหรือว่า อะไรต่างๆคือแบบอยู่ในบรรยากาศที่แบบเงียบสงบจริงๆแล้วก็นั่งสมาธิดู
อืม ครับ
แต่ต้องบอกก่อนนะหลังจากที่เริ่มนั่งสมาธินี่คือไม่ใช่ทริปแรกแล้วนะหลังจาก enjoy มาเนี่ยผ่านมา 2-3 ทริปเราก็มาเริ่ม ใช้ในมุมมองของทางศาสนาเนี่ยประมาณทริปที่3ทริปที่4เนี่ยแหละ
ครับ
เราก็เริ่มนั่งสมาธิตอนนั้นกินไปประมาณ 4G จำได้เลยเป็น GP 4G
หลวงน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ
60
อืมไฮโดสเลย
ก็ถือว่าเป็นใช่ครั้งนั้นถือเป็นครั้งแรกเลยที่ว่ากินเยอะในระดับ 4G เนี่ยนะ
ครับ
เราก็เริ่มนั่งประมาณ10 นาทีเนี่ยเริ่มมีอาการละ ภาพมันเริ่มฉายแสงเข้ามาในดวงตาแล้วทั้งที่หลับตาเนี่ยพุ่งมาเป็นแสงๆเลยฟาบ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 สเปกเลย
อืม
โอ้เราก็เริ่มรู้สึกว่าโอ้โหมันขนาดนี้เลยวะเนี่ย 4G นั่งเราก็นั่งสมาธิกำหนดไป พุทโธพุทโธพุทโธโอเคเราก็เริ่มเอาอยู่ละพุทโธ หลังๆเนี่ยแสงมันเริ่มมากขึ้นมันเริ่มจะไม่อยู่กับพุทโธแล้วดิมันจะไปกับแสงอะไรทีเนี้ย
อืม มัน
ใช่
ประมาณไหนหลวงพี่หมายถึงว่าเราพุทโธคุมไม่อยู่เหรอครับ
ใช่ใช่ พุทโธนี่คือเอาไม่อยู่ละคือแสงมันมาเยอะจัด
ครับ
คือแทนที่เราจะโฟกัสกับไอ้พุทโธเนี่ยนะมันไปกับแสงแทน
แล้วเป็นยังไงต่อครับ
อันนี้ใช่ไหม อ่ะลองเปลี่ยนอิริยาบถ ไปฉี่ดีกว่าไปฉี่ก่อนแล้วค่อยมานั่งดูอีกที ตอนนั้นเริ่มโพเพแล้วพอลืมตาขึ้นมาปุ๊บเอ้าเชี่ยเลยวะเนี่ยแบบ ทุกอย่างเปลี่ยนเลยฟิลเตอร์แบบบรรยากาศรอบข้างทุกอย่างมันเปลี่ยนหมดเลย เห็ดอยู่ๆมันก็ผุดขึ้นมาตรงข้างๆที่เรานั่งสมาธิอยู่นะ
ครับ
แบบเป็นแบบดอกเลย 4-5 ดอกขึ้นตามที่เรานั่งอยู่ โอ้ขนาดนี้เลยวะเนี่ย คือแบบเป็นครั้งแรกเลยที่ว่าแบบ high dose ขนาดนั้นแล้วเปิดไฟดู ป้าบ ต้นไม้ที่อยู่รอบกุฏิโยกไปหมดเลย แล้วกุฏิที่ตัวเองอยู่นะมองไปข้างล่างเนี่ยเป็นสายน้ำเลยสายน้ำไหลอย่างรุนแรง
อืม
เหมือนกับเราอยู่ท่ามกลางแม่น้ำแบบแม่น้ำเชี่ยวอ่ะบนกุฏิ เราลงไปฉี่โอ้โหทุกอย่าง เหมือนมันหมุนไปหมดเลยตอนนั้นคือว่า ควบคุมร่างกายนี่แทบจะแย่อยู่เหมือนกัน ในไอ้ฉี่ทำธุระส่วนตัวเสร็จแล้วก็มานั่งต่อ แต่รอบนี้สิเอาแทบไม่อยู่เลย
อาการเป็นยังไงครับ
มันก็คือจะแบบ มันแบบเป็นแสงที่พุ่งเข้ามาเนี่ยเป็นแสงเป็นสีอะไรต่างๆนานาเนี่ยคือแรกๆเราก็ enjoy กับมันนะหลังๆคือชักจะเบื่อละคือเราอยากจะเปลี่ยนสภาพที่เราเห็นเนี่ย แต่เราเปลี่ยนไม่ได้คือเราควบคุมอะไรไม่ได้แล้วตอนนั้นน่ะ
เหมือนเราอยู่แบบเหมือนหลวงเคยดูโดเรมอนไหมครับเหมือนเวลาโดเรมอนเข้าไอ้ลิ้นชักอะครับเหมือนทำมิชินอย่างนั้นไหมครับ
แต่ประมาณนั้นน่ะ คล้ายๆกับเรื่อง Ant-Man ที่มันพุ่งเข้าไปในมิติควอนตัมเนี่ยซูมเข้าไปอีกแล้วก็ซูมเข้าไปอีกซูมคือเรา นั่งสมาธิก็เห็นแต่แบบนั้นน่ะเป็นชั่วโมงชั่วโมง เออ คือนั่งนานนะไม่ใช่ว่านั่งแค่แบบ10 นาที20 นาทีไม่ใช่นะ
ครับ
หลวงนั่งประมาณเป็นแบบชั่วโมง2 ชั่วโมงเลย
ปกติตามร่างกายของคนถ้าเรานั่งสมาธิเงี้ย บางคนเขาก็จะมีเหน็บชาช่วงเรากินเห็ดอาการเหน็บชาเป็นยังไงบ้างครับมีไหม หรือยังมีบางตามปกติ
ก็ปกติก็ยังมีอาการเกร็งๆบ้างแต่พยายามผ่อนคลายให้มากที่สุด
ครับอืม
คืออย่างนี้ พอเนี้ยเรามาเปรียบเทียบกับเรื่องสมาธิ
ครับ
เรื่องฌาน ขั้นลึกแล้วนะ
ครับ
เห็ดกับฌานมันไปด้วยกันได้ไหมถามตัวเองก่อนเราก็ลองเข้าฌานดูก็ฝึกเคยฝึกเรื่องฌานมา กับเห็ดมันไปด้วยกันได้ไหมตอนนี้เราก็นั่งสมาธิดู ตอนนี้ ไอเห็ดเนี่ยอารมณ์ของเห็ดเนี่ยมันขัดแย้งกับอารมณ์ของฌานเพราะฌานเนี่ยมันต้องแบบสงบนิ่งไม่คิดไม่ฟุ้งไม่ปรุงไม่แต่งคืออยู่กับตัวเองหรือไม่ก็จดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ถ้าคนเคย จะรู้เรื่องนี้ดี ซึ่งเห็ดมันจะเป็นตรงกันข้าม เห็ดคือจะพาเราไปเหมือนกับ จิต ฟุ้งปรุงแต่ง มันตรงกันข้ามกับฌาน ก็เลยคิดโอ้เห็ดนี่มันไปกับฌานไม่ได้ มันไปกับสมาธิไม่ได้แต่ว่ามันช่วยในเรื่องปัญญาได้
อืม
คือถ้าเราใช้ในทางที่ถูกต้องเนี่ยมันก็สามารถช่วยเราได้
สำหรับผมนะ
แต่ถ้าเราใช้ในทางที่ผิดมันก็ไปด้วยกันไม่ได้
มันเหมือนว่าไว้สำหรับวิปัสสนาครับ ไว้สำหรับ
ใช่ใช่วิปัสสนาคือคนที่นั่งสมาธิเนี่ยคือต้องนั่งให้เกิดสมาธิถึงจะไปวิปัสสนาได้
ใช
แต่การที่กินเห็ดเนี่ย
่
มันพุ่งเข้าไปวิปัสสนาเลยคือเข้าไปแก้ปัญหาในเรื่องปัญญาเลยทันทีโดยไม่ต้องเสียเวลาที่ไปนั่งทำสมาธิให้มันเกิดสติก่อน
แต่ถ้า
อ่า
สมาธิของผู้กินไม่พอเนี่ยตรงเนี้ย มันจะขบไม่เขาเรียกอะไรครับการพิจารณามันแบบจะไม่ถึง แต่ว่าเหตุมันก็ ผมสำหรับผมนะ มันคือมันจะมาแบบเรื่อยๆให้เราพิจารณาเรื่อยๆตลอดตลอด จนมันขบแตกได้ ในมุมมองผมนะแตกได้เมื่อไหร่ก็คือมัน
เออ
เหมือน ได้ตกตะกอนอะไรบางอย่างกลับมา แต่คราวนี้
อ่า
เราไม่มีสมาธิเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันก็จะวิ่งตามอารมณ์และตามฟุ้งไปเรื่อยๆมันจะ หลงไปกับมายา
ใช่ใช่ใช่ จากนี้
ครับ
ไอตอนที่หลวงเทคเข้าไปก็ไป 4G เนี่ยมันเกิดอาการแบดละเริ่มแบดเริ่มเข้ามาแล้วเพราะว่ามันมีอาการเกร็งทั้งร่างกายมันปวดมันทรมาน อ่า ไอตรงเนี้ยก็คือหลวงก็ต้องเข้าสมาธิขั้นสูงเพื่อแบบแยกจิตออกไปเลยไอจิตที่ว่ามันฟุ้งปรุงแต่งนะ กับ
ครับ
ตัวเองเนี่ยเข้าฌานแบบไม่สนใจอะไรคือดูลมหายใจอยู่อย่างเดียวปื๊ดปื๊ดอยู่งั้นน่ะประมาณ2 ชั่วโมงอ่ะจนออกจากทิพย์อ่ะ ถึงจะดีขึ้นนี่คือผลประโยชน์ของการที่คนที่เคยฝึกสมาธิอ่ะแล้วมาใช้กับเหตุถ้าเจออาการแบดอ่ะเราสามารถ ไปชันหน้ากับมันได้ผ่านมันไปได้
อืม
อ่า
สำหรับเหตุกับการกับสมาธิส่วนหลวงคิดว่ามีแบบ มันเป็นช่วยยังไงกับเราได้บ้าง ใน
ในเรื่องของวิปัสสนานะ
ครับ
ที่หลวงได้มาเนี่ยก็คือเคยถามตัวเองว่า เรามีหน้าที่อะไร มันก็จะบอกเป็น step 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 เลยก็คือมันขึ้นอยู่กับความรู้ที่เราเคยศึกษามาเนี่ย มันจะปะทุออกมาให้หมดเลยว่าเราควรจะทำอะไรเหมือนกับ ดูหนังเรื่องไอ้ Limitless อะไรอย่างนั้นนะ
อืมอืม
เราถามปุ๊บมันตอบได้เลย อย่างเช่น ตาที่สามคืออะไรมีคนเคยถามอันนี้เรามาถามตัวเองไอ้ตาที่สามเราอยากปลดตาที่สามเราอยากเห็นตาที่สามคนอื่นเขาก็อยากเปิดตาที่สามกันนี่เราก็ไปนั่งคิดว่าเอ๊ะ ตาที่สามเนี่ยมันคืออะไร เหตุมันก็บอกเราว่าตาที่สามเนี่ยมันคือความจริงคุณไม่ต้องไปหาเลยงั้นเนี่ยคุณแค่มองด้วยความจริงมองทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความเป็นจริง
อืม
อะไรความจริงทุก ทุกก็คือความจริง นั่นแหละคือตาที่สามมองอะไรให้มันเห็นเป็นความจริงเช่น เรามองมือถือเนี่ยเราเห็นความจริงจากมือถือไหมหรือว่ามองผู้หญิงเนี่ยเลยเห็นความจริงไหม ความจริงคือ ที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันต้องดับไปถ้าเราไปยึดถือมั่น เราไปยึดติดกับมันเราก็จะเป็นทุกข์กับมันนั่นคือความจริงที่เราได้เห็น ก็เรียกว่าตาที่สามนี่คือสิ่งที่หลวงเข้าใจ
อืม
ที่หลวงได้มาจากการกินมันบอกหลวงอย่างนั้น
การเข้าใจ
ในแง่ของ
ธรรมชาติ จากภายในว่าทุกอย่างเนี่ยมันก็ตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเกิดดับไปเรื่อย
ใช่ก็คือเปิดตาที่สามคือเหมือนกับเรามองทุกอย่างผ่านคุณธรรมที่เราได้เรียนรู้มาอย่างเช่นอริยสัจสี่หรือว่า ไตรลักษณ์ต่างๆคือถ้าเรามองผ่านตรงนี้ด้วยสติเราก็จะมองเห็นความจริง เพื่อที่จะปกป้องเราจากความทุกข์ต่างๆที่มันจะเข้ามา
ๆครับ
หาตัวเรา นี่คือในมุมมองของศาสนาที่หลวงได้มาจากการกิน ดังนั้น
หลวงพออธิบายเรื่องฌานได้ไหมครับเหมือนฌานมันมีสองประเภทเนาะ รูปฌานกับอรูปฌาน ผมสำหรับผมเนี่ยผมว่าเหมือนการกินเห็ดอะมันเรียงลำดับไปเลยจากปฐมฌานทุติยฌานอย่างเงี้ยตติยฌานจตุรฌานไล่ลงไป เหมือนแบบจังหวะ
อืม
แรกวิตกวิจาร
ก็ หลวงฝึกมาแค่สี่ระดับนะ
ครับ
แต่ว่าในเรื่องอรูปฌานน่ะคือยังไม่ค่อยเก่ง
ครับ
แต่ว่าในสี่รูปแบบก็คือไปได้อยู่
อืม
มันก็ไม่ยากอะไรอ่ะถ้าคุณเคยฝึกมานะแบบแทบจะไม่ต้องใช้ทฤษฎีอะไรเลย
ครับ
ถ้าเรารู้ว่าจุดหมายปลายทางของมันแล้วอะว่าระดับสี่มันอยู่ในรูปประมาณนี้นะ มันก็จะข้ามขั้นไปเลย คือแรกๆหลวงก็นั่นแหละศึกษาเหมือนกันนะว่าไอ้ขั้นแรกอาการเป็นไงขั้นสองอาการเป็นยังไงขั้นสามไปคือตอนนี้คือมันเข้าสี่ไปเลยไงมันก็ข้าม หนึ่งสองสามมาแล้วแต่ก็อธิบายอย่างเริ่มต้นง่ายๆก็คือ การที่เราแบบพิจารณาพุทโธพุทโธแล้วอยู่กับพุทโธเนี่ยก็คือเหมือนกับเราอยู่ในปฐมฌานละแต่เราต้องไม่วอกแวกเลยนะ
ไม่เกิด
อ่า
วิตกวิจารปิติสุขเอกัคคตา ประมาณนั้นไหม
ก็มีมันก็มีนะวิตกวิจารณ์ก็มีบ้างแต่ว่าเราก็ตั้งมั่นอยู่ในพุทโธ
อ๋อคืออ๋อการเหล่านี้คืออยู่ในช่วงก็ถืออยู่ในช่วงปฐมฌาน
ใช่ใช่ใช่มันจะค่อยๆละไปทีละอย่างถ้าฌานที่สองก็จะละวิตกวิจารณ์ก็คือข้อสงสัยอะไรต่างๆก็ไม่มีละ
ฌานนี้
ก็เริ่มเพ่งไปกับพุทโธแล้วก็เริ่มมีปิติมีอาการความสุขขึ้นบ้าง ขนพองสยองเกล้าเวลาแผ่เมตตาส่วนใหญ่เขาจะใช้อยู่ในฌานสอง
อืมใช่
หรือว่าเราจะ
พระพุทธเจ้าก็ใช้ฌานสองในการใช้เข้าไปวิปัสสนาเพื่อตรัสรู้ ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เพราะว่าฌานสี่เนี่ยฌานสี่เนี่ยมันเป็นอาการเอกคตาอย่างเดียวคือจะสงบไม่คิด ไม่อะไรทั้งสิ้นเลย ไม่สามารถเจริญปัญญาได้แต่ว่าทำให้มีสติ อยู่กับจดจ่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ไม่สามารถพิจารณาอะไรได้เลยนอกจากเราต้องถอยมาที่ฌานสองหรือฌานสาม
ฌานสี่
เนี่ยใช้ในการพิจารณาได้
อืมไว้จดจ่อทำงานหรือเปล่าครับฌานสี่
ฌานสี่นี่ก็เหมือนกับเป็นการชาร์จแบตชาร์จพลัง
อืม
ถ้าทำงานจะอยู่ที่ประมาณฌานหนึ่งฌานสอง ถ้าทำงานแล้วจะอยู่ในฌานสี่นะเรียบร้อย
ฌาน
ไม่ได้ไปด้วยกันไม่ได้ทำงานต้องอยู่ประมาณฌานสอง
อ๋อ
ใช่ฌานสองฌานสามได้อยู่ หรือเดินจงกรมเนี่ยประมาณฌานสองกำลังดี
อืม หลวง
ใช้ทำงาน
เคยทิปแล้วเจอ เอาเป็นแบบเหมือนบุคคลเทพอะไรอย่างนี้บ้างไหมผมถามจริง
มีอยู่นะมีอยู่ครั้งหนึ่งหลังจาก นั้นน่ะ ไป สั่งชุดปลูกมา แล้วก็ เตรียมไอ้พวกอะไรอุปกรณ์vermiculite ก็จะศึกษานะวิธีปลูกเขาปลูกกันยังไง
ๆครับ
มันเป็นเรื่องของ GT ตั้งชื่อว่า GT ผีตายโหงเลยรอบเนี้ย
อืม
คือเพื่อนในกลุ่มมันก็จะรู้กันดีแต่หลวงปู่ก็ ก่อนหลวงปู่ก็จะถ่ายวีดีโอนะแบบเนี่ยมีเด็กตายอยู่ ขับรถลงข้างทางเด็กผู้หญิง แต่เขาเพิ่งเผาไป แล้วหลวงก็ เอาไว้ว่าซนนั่นแหละห้าวไง ก็ไปเอากระดูกเขาอะมาทำซับ
อืม
ก็ถ่ายคลิปไปด้วยนะแล้วก็มาลงกลุ่มให้เพื่อนดูก็เนี่ยเนี่ยลองใส่แคลเซียมเข้าไปเนี่ย เห็นจะเจริญดี
อ่าใช่ใช้แคลเซียมในการสร้างตัว
นั่นแหละเอามาบดก็ เอามาเยอะนะไม่ได้เอามาน้อยเหมือนกันเนี่ยคือแบบเขาหลังจากที่เขาเก็บไปแล้วมันก็มีพวกเศษกระดูกที่เท่าอยู่ตรงใต้เมรุใช่ป่ะล่ะ
ครับ
แต่เราก็ไปเก็บมา แล้วก็อบซับหนึ่งซับอะไรปกติอย่างที่เขาทำกันนะ
ครับ
ก็มาโรยผสม GT สั่งมา วันที่1วันที่2วันที่3ไม่มีอะไรพอวันที่4เท่านั้นแหละ เริ่มมีอะไรแปลกๆขึ้นเกิดขึ้นที่กุฏิแล้ว แล้วก็เล่นมือถืออะไรปกติประมาณตี
ยัง
3ประมาณเท่าไหร่วะตี 1ตี 2ยังไม่ค่อยนอน นอนไม่หลับเหมือนมีคนมาเดินอยู่บนกุฏิตึ้ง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  เราก็ลุกขึ้นมาดูเปิดประตูเฮ้ยไม่มีใครนี่หว่า อะไรวะ คือไอ้ชุดปลูกอะสูงก็จะไว้อยู่หน้ากุฏิใช่ไหมล่ะใส่กล่องโฟมมาไว้แช่น้ำแข็ง ใส่ขวดน้ำแข็งไว้ควบคุมอุณหภูมิ
อืม
ก็มีคนเดินอยู่รอบกุฏิแล้วก็กลับไปนอน ไปนอนดีกว่าแม่งเดินอีกแล้ววันนี้เดินขึ้นบันไดมาปัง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 แบบเดินเหมือนกระทืบอะนะ ปัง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  เราก็ออกไปดู ไม่มีอะไร เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเลยมีแต่คนเดินเดินเดินโอ้โหเอาว่ากูเจอแล้ว
อย่างกับ
น่าจะใช่แล้วแหละ ก็บอกเพื่อนนะเฮ้ยเนี่ยตั้งแต่ปลูกชุดนี้มาแม่ง แทบจะไม่ได้นอนเลยแม่งเหมือนมีคนมาเดินอยู่บนกุฏิหลวงตลอดเลย
อืม
เขาบอกว่าหลวงเอาไปไว้ข้างล่าง เราก็ทำตามที่มันบอกนะไปไว้ในห้องน้ำห้องน้ำมันอยู่ข้างล่างกุฏิใช่ไหมล่ะ ของกุฏิของหลวงแล้วเป็นแบบกุฏิทรงโบราณอ่ะแบบยกสูง
ครับ
เอาลงไปไว้ข้างล่าง เหมือนเดิมมันก็มาเดินอยู่บนกุฏิเดินแบบตึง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  เอาแล้วว่าแม่ง ก็ไม่รู้จะทำไงนะก็
กลัวไหมครับ
ที่ ถามว่ากลัวไหมมันก็กลัวนะ แต่ก็ชินน่ะ เพราะเราก็ทำอะไรไม่ได้อะที่วัดมีอยู่แค่3ก็คือมีหลวงพ่อแล้วก็เณร แต่เณรก็รู้นะว่าหลวงปลูกเห็ด เณรก็อายุ17ก็เณรใหญ่แล้วแหละ แต่มันก็ไม่ค่อยยุ่งอะไรกับพวกนี้หรอก
ครับ
ไม่ว่าอะไรมันก็เก็บความลับดีก็ เราเอาฝา กล่องนะไปให้หลวงพ่อเจิม
อืม
ลงยันอะไรเรียบร้อยเลยแล้วก็ไปเอาสายสิญจน์แล้วก็น้ำมนต์ที่ผมพุทธมนต์นะ เอามาทำรอบกล่องเลยเห็นยันแปะไว้อย่างดีเลย เอาจริงแล้ว
อืม
มา ก็มาไว้ที่เดิมนั่นแหละ กดว่าโอเค เงียบ เงียบแล้วทีนี้เริ่มมีผลผลิตดีโอเคปลื้ม พอผ่านไปได้สัก5 วันเอาแล้ว นึกว่าจะเอาอยู่ สรุปแล้วคือยันน้ำมนต์คือไม่ได้ช่วยอะไรเลยแม่งเดินเหมือนเดิมบนกุฏิตึ้ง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  คือเป็นช่วงเดือนนั้นน่ะจำได้เลยเป็นช่วงที่แบบหลวงเพลียมากๆไม่ได้นอน เพราะตอนกลางวันก็ต้องทำงานตอนกลางคืนก็ต้องพักผ่อนแต่แทบไม่ได้พักผ่อน แล้วก็ช่วงนั้นหลวงก็เบาเรื่องการทิปแล้วไม่ค่อยได้ทิปแล้วเพราะว่าก็ไม่รู้จะทิปไปเพื่ออะไร
ครับ
ตอนนี้ก็หลังจากที่เก็บเกี่ยวมาเนี่ยมันพีคตรงนี้แหละเก็บเกี่ยวมาแล้วมาเก็บก็มาอบอะไรเรียบร้อยเลยใช่ปะล่ะ
ครับ
แล้วก็ จะกินดีไหมวะ คิดก่อน อันนี้ไปเรียกเณรมาเลย หลงเรื่องพาไปหลังจากทำเสร็จเรียกเณรมา เฮ้ย มึงกินเนี่ยคือทำใส่ชีวิตอะไรเรียบร้อยกินเอาเห็ดเนี่ยบำรุงสายตา กินแล้วมันมองชัดดีเล่นเกมสนุกมาว่านไป มันก็กินไปไงเราก็นั่งมองมัน นั่งอยู่หน้ากุฏิเราก็เล่นมือถือมันก็เล่นมือถือไป สักพักมันเริ่มซึมแล้ว มันหน้าเศร้าเลยนะแบบหน้าถอดสีเลยนะเฮ้ยเป็นอะไร ผมเห็นใครไม่รู้ครูบาอยู่ข้างหน้า เฮ้ยจริงเหรอเป็นไงบอกกูดิ เป็นผู้หญิง ยืนมองหน้าผมอยู่ ตรงไหนไม่กูไม่เห็นเลยตรงนั้นน่ะ มานั่งนี้มานั่งนี้ ก็เปลี่ยนมานั่งแล้วมันก็มองไปหน้าผมยังเห็นอยู่เลยครูบา หน้าแบบมันหน้ามันถอดสีไปเลยนะ เราก็ไม่รู้จะ
อืม
บอกมันยังไงดีวะ มันไม่ต้องไปคิดมากมันแค่อาการของเห็ด ไม่มีอะไรหรอก ไปหลอน เดี๋ยวก็หาย เราก็เอาไอ้เครื่อง VR นะ เกียร์มาใช้แบบกะทิปสนุกสนุกกันนะ VR มาใส่ให้เณร เนี่ยใส่แว่น VR ไว้จะไม่เห็นอะไร ใส่ไป แล้วก็บอกครูบา ผมเห็นในกล้อง VR เลย
ฮะ
มันก็แบบ มันยังเห็นในเครื่อง VR บอกมันเห็นเลย บอก
อืม
เฮ้ยจริงเหรอวะ เอามานี่เอามานี่ก็เก็บไว้มึงต้องคิดแล้วมึงอยู่กับกูเนี่ย ฟังเพลงก็เปิดเพลงมันฟัง เพลงที่มันชอบอะไรก็เปิดมันก็หน้าถอดสีเลยประมาณ 2-3 ชั่วโมงคือแบบมันไม่คุยไม่อะไรเลยนะ ถามก็ถามคอยถามมันตลอดด้วยมันยังเห็นอยู่หรือเปล่าเห็นผมมองไปไหนก็เห็น มันก็มันอยู่กับผมตลอดเลย อย่างหลอนน่ะเราก็ไม่รู้จะเฮ้ยเราก็ไม่ได้บอกมันนะว่าเราทำอะไรกับไอ้ จุดเนี้ยนะ
ครับ
แล้วก็พอมันเริ่มสางแล้วก็เราถึงจะไปส่งมันที่กุฏิ นั่นก็คือประสบการณ์อย่างที่มันกิน เราไม่เชื่อนะคิดว่าเอ้ยมันก็คงจะแบบหลอนไปมันเอง อันนี้ก็ถามเพื่อนในกลุ่ม แต่เราอะไรตัวเราอะเราก็ไม่อยากจะกินนะก็ถามเพื่อนในกลุ่มเอ้ยมีใครจะกินบ้างให้ฟรี ออกแค่ค่าตรง เอาไปเลยไม่มีใครเอาสักคน เขาก็รู้กันหมดอะเนาะ แล้วคราวนี้กับเพื่อนที่ต่างจังหวัด ก็มีอยู่คนหนึ่งแต่คนที่แนะนำให้เนี่ยแหละ ในหลวงรู้จักเห็ดเนี่ยส่งไปให้มันกิน มันหลอนตั้งแต่ยังไม่ได้กินเลยอันนี้มันก็ไม่รู้นะมันก็ไม่รู้ว่าหลวงทำอะไรกับเห็ดมาเหมือนกัน มันเอาไปปุ๊บ มันก็เริ่ม มันก็เจอมันบอกว่ามันเจอผู้หญิงอยู่ในบ้านมันอยู่คนเดียว
ฮะ
มาเจอมันบอกมันเจอผู้หญิงอยู่ในบ้าน เฮ้ยอะไรวะเนี่ยครูบาทำไมต้องมีพระมาด้วยเนี่ยคือหลวงก็ส่งไปเนี่ยก็จะมีพระ แล้วก็พันสายสิญจน์ส่งไปให้มันด้วย แล้วแกะออกมันก็ดูเห็ดอะนะ
ครับ
แต่มันแกะออกมันก็เริ่มเจออะไรแปลกๆก็ถามมันทุกวันเอ้ยมึงกินยัง ยังเลยหลวง นั่นแหละ มันก็เจอด้วยบอกเฮ้ยครูบา ช่วงนี้มันแปลกๆว่ะ นี่ผมรู้สึกว่ามีคนมองนะ ใครวะ ไม่รู้ผู้หญิงเนี่ย ในฝันก็เจอ ใช่เหรอ คิดมากหรือเปล่าเราก็ว่าไปอย่างนั้นนะ
อืม
ผมไม่ได้คิดผมเจอจริงๆก็ว่าอย่างนั้นอ่ะ เอางี้มึงรีบกินเห็ดเลย จบไป ไม่เกี่ยวอะไรกับเห็ดครูบา ไม่เกี่ยวหรอกก็บอกกินไปเถอะ มันเก็บไว้ประมาณอาทิตย์นึงอ่ะกว่ามันจะกิน
ครับ
พอมันกินไปปุ๊บ แต่มันกินช่วงกลางวันโอเคมันก็อาการก็ออกปกติคือไม่มีปัญหา ก็คือมันก็ไม่ได้หลอนอะไรพิเศษอะนะมันก็พูดทีไป
อ๋อ mindset
แต่คือมันพีคตอนที่มันเก็บไป7 วันอะคือมันเจอเกือบทุกวันเลย ใช่ ไม่ใช่มันคนเดียวนะหลวงส่งไปให้คนอื่นอีกเด็กที่กรุงเทพนี่ก็กินไอ้นี่ก็เจอ
จริง
เจออีกเหมือนกัน โอ้ยแบบก็เลยว่าเฮ้ยแม่งของจริงว่ะ ไอ้เราก็ยังไม่ได้กินนะ เราก็ไม่กิน แต่หลังจากที่เด็กกรุงเทพมันก็เล่าให้ฟังมันก็เจอเหมือนไอ้คนที่ส่งไปให้กินนะก็เจอเหมือนกัน ตอนนี้หลวงก็เลยว่าตัดสินใจจะลองกินดูสักครั้ง ก็เลยจัดเลย 3G หมด แล้วกิน ปรากฏว่า เว้ย แม่ง แรงจริง แต่ว่าไม่เห็นนะหลวงไม่เห็นใครทั้งนั้นน่ะแต่รู้สึกมีคนมาบีบคออยู่ตลอดเวลาเลย
บี
เฮ้ยคิดไปเองปะวะ
ตลอดเวลา
เฮ้ยคิดไปเองบอกแบบเดินแบบกระวนกระวายรู้สึกว่าเป็นแพนิคแน่ๆเลย แบบมันเริ่มกระวนกระวายแล้วหายใจไม่ออก หายใจไม่ออกแบบเหมือนมีคนมาบีบคออยู่ตลอดก็ส่องดูกระจกที่ตัวเองหน้าแดง โดนเหมือนโดนบีบจนหน้าแดงไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะว่ามันให้เห็นหน้าแดงหรือเปล่าคือเราแยกจริงแต่แยกจินตนาการไม่ออกแล้วอะตอนนั้นน่ะ
ไม่พุทโธโซ่
กระจกก็ไม่เชื่อ
ไม่พุทโธ
ฮะ
ไม่พุทโธโซ่
พุทโธก็คือมันเอาไม่อยู่แล้วมันหายใจไม่ออก มันหายใจไม่ออกจริงเหมือน
ครับเข้าใจ
รู้สึกเลยว่าแบบใกล้เคียงว่าจะตายเหมือนจะสลบไปแล้วอ่ะ ก็เลยตัดสินใจว่า เอาว่าตายก็ตายก็นอนเลย สรุปแบบเลือดขึ้นหัวแบบมันบีบคอโอ้โหทรมานตอนนั้นแบบ จะตายเอาไม่ได้สรุปก็คือแบบปึ๊บ น็อกเลย เห็นตัวเองนอนอยู่อ่ะ เห็นตัวเองแบบเห็นร่างตัวเองเนี่ยแบบนอนอยู่กับที่อ่ะอ้าว กูตายแล้วเหรอวะเนี่ย ขนาดนั้นน่ะ
อืม แล้วทำไงต่ออ่ะพอเห็นตัวเราออกมาจากร่าง
ไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่านะก็คือแบบเราเหาะแม่งขึ้นไปข้างบนฟ้าเลย ไปเที่ยวไปเจอสวรรค์โอ้ยยังหลุดคือตอนนั้นแม่งหลุดจริงๆอ่ะคือไม่รู้ว่าแบบ แม่งน่าจะหลอนนะมั้ง
เจออะไรบ้าง
โอ้ไปเจอแบบ
พอเล่าให้ฟัง
เจอเทวดา นางฟ้า แบบ ไม่คิดว่าตัวเองจะฉลาดพอที่จะจินตนาการได้ขนาดนี้คือแบบเคยเจออะไรที่สวยขนาดนี้มาก่อนเลย แบบอยู่เต็มวิมานเลยนะแล้วก็ลงไปใต้ต้นไม้ต้นโพ ไปกราบเจดีย์ของพระพุทธเจ้าเลยเป็นอัฐิพระพุทธเจ้ากราบ โอ้สุดยอดคือตอนนั้นแบบรู้สึกว่าโอ้กูได้ขึ้นสวรรค์แล้วเนี่ย
อืม
ยอดไปเลย
ปิติไหมครับมันกราบ
แบบโอ้โหเป็นประสบการณ์ที่ดีที่สุดในชีวิตเท่าที่เคยเจอมาตอนนั้นนะ
ครับ
รู้สึกว่ากูคงไม่กลับมาโลกแล้วแหละ อยู่นี่แหละไม่ไปแล้ว แล้วพักหนึ่งมันก็วูบกลับมา ที่แบบเหมือนกับสะดุ้งตื่นขึ้นมานะอยู่กับที่เดิม
อืม
อ้าวกูหลอนเหรอวะเนี่ยก็คิดว่าคงจะหลอน หลังตื่นมันก็หลับไปประมาณ 2-3 ชั่วโมงได้ถึงรู้สึกตัวว่าตัวเองหลับไปอ่ะ น่าจะเป็นฝันน่ะแบบเป็นฝันที่แม่งเหมือนจริงมากๆอ่ะ
อืม
คือแบบโอ้โห GT ผีตายโหงนี่แม่งแบบแรงจริงๆจำได้เลย แล้วก็ตอนนั้นก็คือยังไม่หมดทริปนะ
ครับ
ก็เลยนั่งมาถามนั่งถามตัวเองว่าทุกวันนี้ คือเราใช้เห็ดเพื่ออะไรวะเนี่ย ใช้เพื่อความบันเทิงเหรอ
อืม
เหมือนกับมันตอกย้ำตัวเองเฮ้ยเราเป็นพระนะ มันไม่ใช่หน้าที่ที่เราจะต้องมาใช้คือเราก็ได้เหมือนกับเราได้เรียนรู้อะไรกับมันมาเกือบจะหมดทุกอย่างแล้วแหละ มันไม่มีอะไรที่เราต้องรู้จากมันอีกแล้ว
อืม
ก็คงจะพอกับมันแค่นี้แหละ
ครับ
นี่คงจะเป็นทริปสุดท้าย ก็คือคุยกับตัวเองไว้อย่างเงี้ยนะเพราะว่าแบบเราก็ไม่ได้แบบ
ครับ
ใช้มันเพื่อสันทนาการอ่ะเพราะมันไม่ใช่หน้าที่ของสงฆ์ที่ต้องมาทำอะไรแบบเนี้ย
ครับ
เราก็รู้สึกตัวได้ เราก็เลยว่านี่แหละคงจะเป็นที่สุดท้าย ก็บอกตัวเองไว้หลังนั้นมานะหลวงก็ไม่ได้ใช้เลย ก็พักมายาวจนนานแล้วนะหลายเดือนละนั่นคือที่สุดท้ายแล้วแหละ
อืม เหมือนผมบอกแล้วบางครั้งเนี่ยเห็ดมันเหมือนเครื่องมือ พอเรา เคลียร์ปมอะไรบางอย่างได้ ก็อาจไม่จำเป็นจะต้องใช้ อยู่ที่มุมมองคือไม่ได้บอกว่าเห็ดเอาไปใช้สถานการณ์ไม่ดีนะแต่คือ เห็ดมันอยู่เฉยๆของเขาอะครับ ก็อยู่ที่ว่าผู้คนต่างๆจะมองเขายังไงเอาไปใช้ยังไง เนาะ ส่วนตัวผม
ใช่ใช่
บอกว่าเห็ดเนี่ยเออมันทำอะไรได้บ้างแค่นั้น คราวนี้ก็อยู่ที่คนต่างๆแล้ว ว่าเขาจะเอาไปแก้ปัญหากันในชีวิตเขาด้านไหนก็อยู่ที่เขาเลือกกันเอง เรา
ใช่
ใช่ แต่ขอบคุณ
ต้องใช้ให้ถูกใช้ให้เป็นคือมันก็ คือคนใช้เป็นเขาก็รู้วิธีใช้อ่ะมันใช้กันยังไง
ครับ
แต่บางคนแบบใช้เพื่อความแบบ ประมาท มอมเมาอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็คือแนะนำว่าให้ใช้อย่างมีสติอ่ะ มันก็จะเกิดประโยชน์สูงสุด
อ่า
นะ ก็ฝากไว้ให้คิดกันด้วย
ครับ ขอบคุณมากเลยครับหลวงพี่นมัสการนะครับ
เจริญพร
ครับมีข้ออะไรฝากถึง คนที่ใช้อีกไหม
ก็ ควรจะประมาณตัวเอง ก็ไม่ว่าใช้พร่ำเพรื่อ แล้วก็ใช้อย่างมีสติ นั่นแหละ ถึงจะใช้มันถูกวิธีถึงจะเกิดประโยชน์สูงสุด ก็ประมาณนี้แหละ
สาธุ ครับขอบคุณมากครับที่ร่วมแบ่งปันประสบการณ์กับ The Tripper Radio ครับ
เจริญพร
สาธุ